แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม Tiger ATV นะครับ จาก Bangkok ATV Adventure ครับผม ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามวิบากนะครับ เราอยู่กันที่นะครับสนามหนองตำลึงซอย 3 นะครับ จังหวัดชลบุรีครับ มีทั้งหมด 3 สนามด้วยกันนะครับ cyclecross motocross และ Enduro ครับผม การแข่งขัน ATV นะครับสนามนะครับ เราจะจัดขึ้นในวันที่ 26 มีนาคมนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับที่มีรถนะครับ ATV นะครับรุ่น 200cc นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ ซื้อแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะครับเข้าร่วมได้หมดเลย เบื้องต้นนะครับกติกาการแข่งขันนะครับต้องเป็นรถเดิมนะครับออกจากศูนย์เท่านั้นนะครับห้ามแต่งทุกกรณีนะครับจุดประสงค์ของการแข่งขันนะครับเพื่อเปิดโอกาสนะครับให้ผู้ที่มีใจรักในรถ ATV นะครับและมีความใฝ่ฝันอยากจะลงแข่งในสนามจริง สามารถเข้าร่วมได้นะครับเน้นเพื่อความสนุกถือว่าเป็นกีฬาด้านความเร็วอีกประเภทหนึ่งนะครับของประเทศไทยเลย จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่นี่ที่เดียวครับผม ครับผมในส่วนของกติกาการแข่งขันนะครับรถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนะครับต้องเป็นรถเดิมนะครับไม่เกิน 200 cc นะครับเกียร์ออโต้จากศูนย์เท่านั้นห้ามมีการปรับแต่งนะครับหรือปรับเปลี่ยนชิ้นใดนะครับของรถทุกกรณีนะครับสองนะครับนักแข่งนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันต้องใส่ชุด safety นะครับอันดับแรกเลยคือหมวกกันน็อกนะครับอันดับที่2ครับรองเท้านะครับต้องเป็นรองเท้าแข็งนะครับหุ้มส้นนะครับเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักครับ3ครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะนะครับแล้วก็ให้อภัยกัน ภายในงานนะครับเราจะมีบูธนะครับจากรถ ATV ทุกแบรนด์เลยนะครับเบื้องต้นนะครับณตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 3 แบรนด์ด้วยกันนะครับมี K-LION นะครับ konik นะครับ l&p ครับขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีรถ ATV อยู่ในมือนะครับ 200cc นะครับสมัครหน้างานได้เลยนะครับค่าใช้จ่ายเพียง 500 บาทเท่านั้นครับผมมีเงินรางวัลนะครับทั้งหมด 5 รางวัลนะครับและมีถ้วยให้ทุกรางวัลเลยครับ